นี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ธันวา 14 ธันวา 63 น้องกวินก็ หลอดหายละ เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้ เดี๋ยวคุณแม่หยิบให้ น้องกวินของเราก็ ดีๆลูกดีๆไหนแม่ดูกันแม่ดูกัน อันนี้ดีๆลูกดีๆนี่ค่ะนี่ น้องกวินของเรานะครับ ก็อายุได้ 1 ขวบกับ 10 วันแล้ว กินมามัดหน่อยไม่เล่นอย่างนั้นครับ แน่ มันสูงเกินไปเหรอ ดื่มเลยครับ ใส่ตรงนี้เหรอ ดื่มครับ เก่ง ครับ หยุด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  นม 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 ครับขอบใจลูก ให้ไข่ เอ้ยไม่เล่นครับ อ่ะหนูจะแกะอันนี้หรือเปล่าลูกอันนี้ไม่แกะให้ ดื่มดื่ม เอาเลยอ้ำเลยอ่ะแม่ปัด อ่ะลองนะไม่เป็นไร หนูยังไม่ได้ลองชิมเลยอ่ะลองชิมก่อน อร่อยไหมลูก อ่ะอ้ำเลย เด็กกลัววุ้นเส้น เด็กอะไรกลัววุ้นเส้น เด็กอะไรกลัววุ้นเส้นอร่อยจังเลย นั่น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 อร่อยละอร่อยละ นั่นไง เดี๋ยววันหลังเรากินบะหมี่ดีไหมลูกเอาไหมครับ เอาไหม อุ้ยอุ้ยยุง มาอีกแล้วอ่ะกินอ้ำเลย อะไรไปโดนตาแดง ว่าไง อ่ะ กินเลยลูกกินเพื่อตัวเองนะครับ น่าทำอร่อยนะ กินเลยครับผม ไม่เป็นไร นี่ไง กินเลยลูกกินเลย ไม่กินเนี่ยแม่กินหมดเลยนะ อืม หมูอร่อยอ่ะ วินครับ อืม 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 มะเขือเทศลง มา อ้าวเก่ง เอ้า อร่อยจังเลย นี่น้องกวินตอนนี้ก็1 ขวบกับ14 วัน แม่จะลองให้กินโยเกิร์ตดูนะคะ โยเกิร์ต โอเค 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 เดี๋ยวลองชิมก่อน โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ของไทยเดนมาร์ก อร่อยไหมอร่อยไหม ดูอ้ายเดี๋ยวนั่นไงเละเลย เอาตักเองตักเอง ยา ไม่รู้ห่อละบาท2 บาท โอ้ยกวินเขาไม่ได้กินง่ายเหมือนพี่ทีนะพ่อ เขาไม่ได้กินง่ายเหมือนพี่กะทินะ กะทิกินโยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบ เอาอย่างไม่รู้เอาอร่อยไหมอร่อย ไม่ชอบไหมคะ ชอบ <laughs> ตลกแล้วตลกแล้วเขาให้กิน ไอ้กินอีกทีนึงกินอีกทีนึงตักกินเองเลยโตเป็นหนุ่มแล้ว1 ขวบแล้วพรุ่งนี้ก็จะบวชแล้ว แอะแอะอย่าใช้มือ เนี่ยเดลี่โฮมมันอร่อยนี่แม่ยังไม่ได้ลองชิมเลย แม่ลองชิมบ้างดิ วินมันก็อร่อยขนาดนี้วินจะเอาอะไร โอ้โหเด้งเปรี้ยวกว่าเดลี่โฮมอีก เดี๋ยวให้พี่ทิมาดิพี่ทิกินเอากินเอาเลย กวินอันนี้ พอกหน้าหรือยังไงลูกช้อนตัวเองก็มีไม่แย่งคุณแม่ทำไม โอ้ยเอาทุกอันเลยเนาะพ่อ ดูโอ้ให้นี้อ๋อโอเคค่ะ เจ๊งไม่ดูกางเกงในใส่ได้ป่ะ เขากินโยเกิร์ตเขากินอย่างนี้เหรอลูก กวิน กวินโยเกิร์ตเขาใช้ตักกินลูก กวิน กวินครับโยเกิร์ตเขาตักกินลูกไหนแม่ดูดิไหนแม่ดูก่อนเอาช้อนตักกินลูก ดูดิเผลอไปเก็บของแป๊บเดียวกลับมา โยเกิร์ตเขาไม่ได้กินอย่างนั้น กวินครับโยเนี่ยตักกินลูกตักกินไม่ได้โยกกินอย่างนั้น เออนี่เขาตักกินอย่างนี้ลูก อันนี้หกหรือว่ากินหมดเนี่ย เออเขาตักกินอย่างนี้ลูก มันดูดไม่ขึ้นครับมันเหมือนแม่นมลูก ไหนเมื่อกี้กินโยเกิร์ตกินยังไงนะครับ อืม อืม กินอย่างนี้เหรอลูก เขาใช้ช้อนตักกินไหมครับ อืม ไหนเมื่อกี้กินยังไงเมื่อกี้อะ อืม แม่ให้กินไม่ได้ให้มาพอกหน้า กวิน กวิน กวินครับ กวิน ดื่มนมเลย ดื่มนมไหม เพ้อไปแล้ว อ้าว ดื่มนม ไม่นี่ไม่ทำ โอเคอ่ะดื่มนมไปแล้ว ครับอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยวิ อร่อยอร่อย อืม อ้าม เออเออวินครับ สบายสบายนะลูกนะเข้าตาเลย กวิน ดูหน้าสิ โอ้โหย โอ้ย โอเค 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 สวัสดีน้องกวิน วันนี้มากินข้าวไกลหน่อยนะครับ กินครับทางนี้ เป็นบรรยากาศ ดูดิ มีคิมจองอึนมานั่งอยู่ที่นี้ด้วย ปาทีฮัลโหลเอาถ่ายรูปหน่อยหันหน้ามาหน่อยเร็ว ไม่ โอ้ยหนึ่งสอง อุ้ยดูทำหน้า ดูเจงดูดิช้อนนี้มันพอดีเลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Sky Gallery นะคะ
อุ๊ย
ทิชชู่ไม่มีแล้วเลย
บรรยากาศชื่นมื่น คิมจองอึนกับภรรยา ได้มายิงขีปนาวุธที่เดอะสกาย
กินได้เหรอ กินได้เขาโตแล้วไง แต่คนเนี้ย